จะอะไรก็แล้วแต่รอดูทุกคน เขาเข้าเรียนการแสดงทั้งวงแล้วก็ทั้งคนขับรถทั้งคนดูแล เออ ทั้งหมดเลยอะทุกคน รอดูเลยอะอืม น่าสนุก ไม่รู้ว่าน้องจะมีอะไรนะทุกคน อาจจะมีการแสดงอะไรหรือเปล่า หรือมีละครละครสั้น หรือจะได้เล่นนงเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะเออน่าดูอะเอาสิ นี่ นี่แค่เข้าเรียนนะจ๊ะ นี่แค่คลาสเรียนนะคะ เออ ถ้าจริงจะขนาดไหน คิดดูจะขนาดไหน แต่ไปไปโอดิโอนั่นแหละ น้องก็ยังดูแลเจเจิดแคมป์ของน้อง น้องนุกน้องปายเขาก็ยังเหมือนเดิมจ้าทุกคน เขาก็ยังน่ารักของเขาเหมือนเดิมอุ้ยเสื้อสวยเนาะโอ้ใส่เสื้อสวยอะชอบ น่ารักดี เขียวเหลือง
กูเกลียดมึงเกลียดกูเกลียดมึง
พี่เบิร์ดขอแรงกว่านี้
กูเกลียดมึง
รัก
กูเกลียดมึง
รัก
มึงเข้าใจไหมกูเกลียดมึง
กูรักมึง
กูเกลียด
กูรักมึง
แต่กูเกลียดไง กูเกลียดมึง
กูรักมึง
กูเกลียด
กูรักมึง
กูเกลียดมึง
กูรักมึง
กูเกลียดมึง
กูรักมึง
กูไม่รักมึงกูเกลียดมึง กูเกลียดมึง
รักมึงกูรักมึง
กูเกลียดมึง
กูรักมึงกูรักมึง
กูเกลียดมึง
กูรักมึง
กูเกลียด
กูรักมึง
กูเกลียดมึง กูเกลียด
พี่เบิร์ดสู้ตาย
กูเกลียดมึง
กูรักมึง
กูไม่รักกูเกลียดมึงไง
กูรักมึง
พี่เบิร์ดสู้ตาย
กูเกลียด กูไม่ชอบมึง กูเกลียดมึง
กูรักมึง
ขึ้นอีก
กูเกลียดมึง
กูรักมึง
ไม่ต้องมาจับกู กูเกลียดมึง กูเกลียดมึง กูเกลียดมึงมากๆนะ เกลียด
กูรักมึง
เฮ้ย กูเกลียด
กูรักมึง
กูไม่รัก กูเกลียด เฮ้ย กูเกลียดมึง เฮ้ย กูเกลียด
กูรักมึง
เกลียด กูไม่ชอบ กูเกลียด กูเกลียดมึง
มึง
กูเกลียด กูเกลียดมึงเข้าใจไหมกูเกลียดมึง กูเกลียดมึง
รักมึง
กูเกลียด
มึงไง
กูไม่ชอบมึง กูเกลียดมึง
กูรักมึงไง
เกลียด
กูรักมึง
กูเกลียดมึง
กูรักมึง
กูเกลียด
กูรักมึงไง
เกลียดมึง
กูรักมึง
ไม่จับกู
กูรักมึง
มึงฟังกูดีๆว่ากูเกลียดมึง กูรักกูเกลียดมึง กูเกลียดมึง
กูรักมึง
เกลียดมึง
กูรักมึง
กูไม่รัก
กูรักมึง
กูเกลียดมึง กูเกลียดมึง มึงจำไว้ กูเกลียดมึง กูไม่เคยที่จะรักมึง กูเกลียดมึง มึงเข้าใจไหม
กูรักมึง
กูเกลียดมึง กูเกลียดมึง
กูรักมึง
โอเค
นาทีครับ
พี่เจิด
อ่ะครับ เติมคนดีครับ
โอ้
เอ้ยเติมคนดี เขาเลยให้ตัวดีมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เติมคนดี
เต็งเด้อ
ดี
สองเด้อ สามเด้อ
เติมหนึ่งเด้อ
เติมสองเด้อ
อ่ะพ่นเลยพ่นเลยพ่นเลย
อย่ารอแหละมาเลยดิ
เลยก็ได้นี่ไง เออเนี่ยแล้วค่อยพ่น ไม่ต้องกิ๊กอันก็เชื่อเชื่อเชื่อปิดหน้ามัมหน่อย
ได้สิเอาโทรศัพท์กันโทรศัพท์ใคร
มาครับมามามามีข่าวดีข่าวร้ายจะบอก
ข่าวดีข่าวดีรู้แล้วว่าเป็นเป็นอะไร
เออ
แล้วข่าวข่าวร้ายอ่ะ
ต้องยกเครื่อง
ใช่
ยกเครื่องไปเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
น้ำมันเครื่อง หายหมดเลย
สวยแล้ว หายหมดเลยก็คือยกเครื่องใหม่ทั้งหมด
แห้งเลยมันต้องไปเช็คว่า อะไรมันเป็นอะไรเป็นวาล์วเป็นอะไรเงี้ย
น้ำมันเครื่องหาย ป๊าดยกเครื่องเท่าไหร่พี่
นั่นนั่นใช่
แล้วแต่ครับต้องดูก่อนต้องดูก่อน
ดูก่อน
ดูก่อน
แต่หลักๆก็คือพวกเช้าไปหมดแล้วล่ะ
ชาร์ปละลาย
มันติด
เนี่ยยืดแล้ว
คืออะไร
มันหนัก
มันหนัก